เริ่มไปกรรมฐานที่แรก ให้ฟังพระกรรมฐานท่านเทศน์ ครูบาอาจารย์กรรมฐานท่านเทศน์ ว่าธรรมอยู่กับใจนะ ท่านว่าอย่างนั้น ให้กำหนดใจไว้ให้ดี เพราะธรรมอยู่กับใจท่าน เราก็ยังไม่อยากจะเชื่อ ธรรมอยู่กับใจที่ไหนอยู่กับคัมภีร์นี่ว่าในใจนะ ธรรมอยู่ที่ใจ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ใจ ธรรมทั้งหลายอยู่ที่ใจ เราไม่ยักเชื่อ พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่ที่ใบคัมภีร์ทั้งนั้นมาว่าอยู่ที่ใจทำไมว่า นี่เป็นความรู้สึกของเจ้าของ นี่หมายถึงความรู้สึกดั้งเดิม เป็นอย่างนั้น แต่พอฟังท่านเทศ เข้าไปเรื่อยๆ ตรงไหนท่านเทศท่านก็บอกอย่างนั้น ไม่เคยเทศผิด เพี้ยนกันไปเลย ว่าธรรมอยู่กับใจธรรมอยู่ที่ใจ พอฟัง ไปโดยลำดับจิตมันปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาในขณะฟังธรรม คือที่แรกเวลาฟังท่านเทศจิตมันส่งไปหาท่านโน้นมันไม่ได้อยู่กับตัว ท่านบอกว่าอย่าให้ส่งจะส่งจิต ออกมาสู่ภายนอกให้ทำความรู้ไว้ภายในตัวเอง แล้วธรรมจะเข้าไปสัมผัสเองที่จากกระแส แห่งธรรมที่ท่านแสดงไป มันก็ไม่ฟังมันก็ส่งออกไปโน่นไปหาท่านเทศดีไม่ดีอยากจะมองดูหน้าท่านด้วย มันถึงถนัดฟังเทศถ้าไม่ได้ดูหน้าผู้เทศเลยดูปากผู้เทศรู้สึกไม่ถนัด นี่เป็นความรู้สึกดั้งเดิม แล้วเวลาฟังนานๆนี่มันปรากฏผลขึ้นเป็นความสงบภายในใจในขณะที่ฟังเทศท่าน เริ่ม เกิดความเชื่อว่าธรรมอยู่ที่ใจ สมาธิธรรมอยู่ที่ใจแล้วนี่ เริ่มมีสักขีพยานขึ้นมา ขณะฟังเทศท่านจิตไม่ส่งไปอื่นที่นี่ ส่งไปหาท่านก็ไม่ส่ง มันเพลินกับความสงบ ใจเกิดความสงบเกิดความเยือกเย็นขึ้นมาในขณะฟังแล้วเพลินไปเรื่อยๆเลยทำให้เกิดความเชื่อว่าธรรมอยู่ที่ใจนั้นถูกต้องแล้วทีนี้นี่เริ่ม เป็นความเชื่อขึ้นมาในขณะที่ สมาธิธรรมคือความสงบเย็นใจปรากฏขึ้นในจิตของเราขณะที่ฟังเทศจากท่าน ต่อจากนั้นก็เป็นเหตุให้อยากฟังอยากได้ยินได้ฟังเรื่อยๆ เพื่อเป็นเครื่องกล่อมจิตกล่อมใจเรา ในลำดับแรกเป็นอย่างนี้ขั้นลำดับต่อไปการปฏิบัติธรรม จะเดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิภาวนาก็ดี ผลปรากฏขึ้นมากน้อยปรากฏขึ้นที่ใจทั้งนั้นไม่ได้ปรากฏขึ้นที่อื่น ขณะที่จิตไม่มีความสงบวุ่นวายตัวเองก็อยู่ที่ใจ นี่ทราบว่าวันนี้จิตไม่สบายเลย มีความฟุ้งซ่านวุ่นวายตามอารมณ์ต่างๆเอ๊ะทำไมวันนี้จิตไม่สบาย ก็ทำให้ เกิดความสนใจขึ้นอีกในแง่หนึ่ง จะพยายามหาทางสงบ ให้ได้ แล้วก็เข้าที่ภาวนา ก็เป็นความสงบขึ้นมา นี่ก็ยิ่งเป็นความชัดเจนขึ้นว่าธรรมอยู่ที่ใจ โลกมันอยู่ที่ใจธรรมก็อยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นผู้ฟังเทศจึงควรทำความรู้สึกไว้จำเพาะตัวเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องส่งจิตออกไปสู่ภายนอกมีออกไปเกี่ยวข้องกับท่านผู้เทศเป็นต้น เมื่อเราทำความรู้สึกไว้กับตัวของเรานี้ธรรมเทศนาที่ท่านแสดงไปมากน้อยจะเข้าไปสัมผัสสัมพันธ์กับความรู้ของเรา จิตเป็นผู้รู้ กระแสเสียงที่เกี่ยวกับธรรมเข้ามาสัมผัส และสัมผัสกันไปเรื่อยๆจิตไม่มีโอกาสที่จะส่งไป สู่ภายนอกแล้วทำเป็นเครื่องเย็น แล้วก็ทำให้เพลินไปเพลินไปกับ ขณะนี้ขณะนั้นคือทำสัมผัสเป็นขณะขณะตามกระแสเสียงท่านที่เทศเป็น บทเป็นบาท สัมผัสต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆจิตก็ค่อยสงบเย็นลงไปเย็นลงไป นี่ เป็นผลขึ้นมาแล้วจากการฟังธรรม เพราะฉะนั้นการฟังธรรมที่ถูกต้องเพื่อให้เห็นผลประจักษ์ จึงต้องตั้งจิตไว้ภายในตัวเอง ไม่ต้องส่งออกไปภายนอก และไม่ต้องคิดต้องกรองอะไรมากมายในขณะที่ฟัง คอยฟัง ให้เป็นความรู้สึกเข้าใจไปกับกระแสแห่งธรรมที่ท่านแสดงไปเท่านั้น จะซึมซาบเข้าไปสู่จิตใจของเรา จิตใจเมื่อไม่กวนตัวเองด้วยความคิด ในเรื่องต่างๆมันก็สงบเท่านั้น แต่ต้องสงบด้วยวิธีแก้กัน คือจะให้จิตสงบเฉยๆอย่างนั้นมันไม่ได้ต้องอาศัยบทธรรมบทใดบทหนึ่งหรืออาศัยการฟังธรรม ในขณะท่านแสดงอย่างนี้ ถึงจะเกิดความสงบ อะไรเล่าที่วุ่นมากในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่จะวุ่นมากยิ่งกว่าใจ ถ้าพูดถึงเรื่องความขุ่นมัว ก็มีอะไรที่จะขุ่นมัวยิ่งกว่าใจความทุกข์ความเดือดร้อนมากมายเพียงไรไม่มีอะไรที่จะสู้ใจได้ ไฟก็ว่าร้อนแต่ไม่ร้อนเหมือนใจของเราที่ร้อน ที่ทุกข์ เพราะอำนาจของกิเลส เรื่องของกิเลสจะมีตั้งแต่แสดงให้เกิดความทุกข์ ไปโดยลำดับลำดับเท่านั้น ท่านจึงสอนให้เห็นโทษ พยายามตั้งสติ พิจารณาในแง่ต่างๆ ด้วยความจงใจ เมื่อสติกับความรู้ มีความเกี่ยวเนื่องกันไปโดยลำดับ การพิจารณาในแง่ต่างๆจะเป็นทางด้านปัญญา หรือแง่ใดก็ตาม ต้องได้อุบายแยกพายขึ้นมาโดยลำดับ อย่างท่านสอนว่าชราปิทุขามรณัมปิทุขัง อริยสัจจังเขาบอกอริยสัจ ชาติปิทุขาชราปิทุขาชาติความเกิดเป็นทุกข์ แล้วเราก็มีความเพลิดเพลินในเรื่องการเกิด เห็นลูกเกิดขึ้นมาก็ดีใจหลานเกิดขึ้นมาก็ดีใจ ญาติมิตรสหาย ลูกหลานของญาติมิตรสหายเกิดขึ้นมาก็ดีใจไม่ได้คำนึงถึงความทุกข์ของเด็กที่เกิดขึ้นมาแต่ละรายรายเรียกว่ารอดตายนั่นมานั่นเลย ถ้าเราดูแง่ต้นมันเห็นชัดเจนกับแง่ปลายคือความตายแล้วมันก็เท่ากัน จะทำให้เกิดความเพลิดเพลินที่ไหนได้ เพราะรอดตายมันถึงจะ เป็นมนุษย์ขึ้นมา ถ้าไม่รอดก็ไปในขณะนั้น ตายในท้องก็มีตายในขณะที่ตกคลอดออกมาก็มี ก็เพราะความทุกข์ถึงขนาดตายมันถึงตายได้คนเรา การเกิดขึ้นมา เป็นคนอายุขนาดมากน้อยเพียงไรมันก็ต้องทุกข์ถึงตายมันถึงตายได้ ความทุกข์อันนี้มันมีมาตั้งแต่เกิดแต่เราไม่ได้พิจารณาว่าเป็นสัจธรรมเป็นสิ่งที่น่า เห็นโทษเห็นภัย เป็นความขยะแขยงเพื่อจะ กำจัดปัดเป่าให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยความภาคเพียรของเรามีสติปัญญาเป็นสำคัญ เมื่อเรามีความเพลิดเพลินในความพอใจในตอนต้นแต่เราไม่พอใจในตอนปลาย เช่นความเกิดเราพอใจความตายเราไม่พอใจมันก็ขัดแย้งกันไปวันยั่งค่ำความขัดแย้งกันมันเป็นความสุขที่ไหนในหัวใจคนเรา ต้องเป็นความทุกข์อยู่โดยดี เพื่อให้ต้นกับปลายกลมกันจึงต้องให้พิจารณาไปตั้งแต่ชาติปิทุขาชราปิทุขามรณะปิทุขังนู่น ตลอดสายไปเลยมันเป็นเรื่องของกองทุกข์ทางแห่งกองทุกข์เดินทั้งนั้น ไม่ใช่ทางอะไรเดิน นี่ เมื่อสรุปลงในการพิจารณารอบ รู้ในสิ่งทั้งหลายนี้แล้วท่านก็ว่าทุกขังนัตถิอชาตัสสะ ทุกย่อมมันมีแก่ผู้ไม่เกิดนาน เมื่อไม่เกิดมาแล้วมันจะมีทุกข์ที่ไหนคือเชื้อให้เกิดไม่มี เชื้อไม่เกิดให้เกิดไม่มีก็คือเชื้อแห่งทุกข์ไม่มีนั่นเอง ทุกข์ก็มีในหัวใจเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ท่านจึงไม่มีทุกขเวทนาภายในจิตใจ หรือว่าเวทนาอย่างนี้ท่านไม่มี สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีอุเบกขาเวทนาก็ดี ภายในจิตใจของพระอรหันต์ท่านไม่มี มีแต่จิตของพวกเรากายของพวกเราส่วนกายของท่านมี ท่านทุกข์เหมือนกันกับเราเนี่ย เป็นแต่เพียงว่าจิตนั้นรับทราบไม่สามารถที่กระทบกระเทือนจิตใจของท่านให้หวั่นไหว ไปได้เหมือนจิตใจของปุถุชน สุขท่านก็รู้ในส่วนร่างกายทุกข์ท่านก็รู้ เฉยๆท่านก็รู้แต่ทางด้านจิตใจของท่านไม่มีเรื่องเวทนาทั้งสามเพราะจิตนั้นพ้นไปจากเวทนาแล้ว ไม่มีอะไรจะเข้าไปแทรกสิงได้เลย เป็นธรรมล้วนๆอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เรียกว่าทุกขเวทนาก่อน อนิจจังทุกขังอนัตตาสุขเวทนาก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อุเบกขาเวทนาก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่จึงไปเข้าไปเกี่ยวข้องธรรมชาตินั้นไม่ได้ เราอยากมีความเจริญภายในจิตใจ ก็ให้พยายามสร้างคุณงามความดี ศีลทานอย่าได้ขาด เป็น ความดีสำหรับหล่อเลี้ยงจิตใจของเราที่จะสืบภพสืบชาติต่อไป คนเราที่มีพื้นฐานอันดีด้วยคุณงามความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว ไม่ว่าจะภพใดชาติใดก็ต้อง มีความดีติดตามเสมอ สุคติท่านว่าเป็นที่หวังได้ในเมื่อยังไม่พ้นจากกองทุกข์ ไม่ให้เกียจคร้าน พยายาม ถ้ามีความสามารถที่จะเจริญเมตตาภาวนา เพื่อส่อง ดูจิตใจของตนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ร้อนต่างๆนี้ก็ให้ทำไป อย่าได้ลดละ ขัดไปทุกวันขัดไปทุกวันจิตใจเมื่อรับการขัดเกลาอยู่เสมอย่อมมีความผ่องใส เมื่อจิตมีความผ่องใสแล้วย่อมจะเห็นเงาตัวเอง เหมือนกับน้ำใส มองเห็นอะไรได้ชัดเจนจะ เป็นขวากเป็นหนามหรือเป็นสัตว์ชนิดใดๆก็ตามอยู่ในน้ำนั้นสามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน อะไรที่เป็นพิษเป็นภัยอยู่ภายในจิตใจเมื่อใจมีความสงบแล้วสามารถที่จะ มองเห็นได้รู้ได้ง่ายยิ่งกว่าจิต ที่ขุ่นมัวไปด้วยกิเลสอาสวะหรือความว้าวุ่นทั้งหลาย ท่านจึงสอนให้ชำระจิตใจ ใน โอวาทที่ท่านรวม ไว้ใน โอวาทปฏิโมกข์ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำความชั่วทั้งหลายนั่นแหละประการหนึ่ง กุศลสู้ประสัมปทา ยังกุศลให้ถึงพร้อมนั้นประการหนึ่งสจิตตปริโยทปนัง การทำจิตให้ ผ่องแผ้วถึงความบริสุทธิ์นั้นประการหนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนังนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย พระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตามท่านก็สอนอย่างนี้ทั้งนั้น สิ่งที่เป็นบาปเศร้าหมองท่านไม่ให้ทำให้พยายามทำตั้งแต่กุศล คือคุณงามความดี เพราะความฉลาดของตน กุศลสูปสัมปทาคือยังความฉลาดให้ถึงพร้อมนั่นเอง การทำจิตให้มีความผ่องใสจนถึงขั้นบริสุทธิ์นี้ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากแต่อยู่ใน ความสามารถของมนุษย์เราที่จะทำ พระพุทธเจ้าก็ลำบากพระสาวกทั้งหลายท่านก็ลำบาก บรรดาท่านพูดถึงความบริสุทธิ์ต้องลำบากด้วยกันทั้งนั้นแต่ลำบากเพื่อความบริสุทธิ์เพื่อความหลุดพ้น ไม่ใช่ลำบากเพื่อความร่มจม จึงเป็นสิ่งที่น่าทำจิตเวลามีสิ่งสกปรกโสมม ครอบงำอยู่มันก็ไม่ปรากฏว่ามีคุณค่าอะไรแม้ตัวของตัวเองก็ตำหนิติเตียนตัวได้ บางทีอยู่ก็ไม่อยากจะอยู่อยากจะตายเสียดีกว่าอย่างนี้ ความอินหนาละอาใจในความเป็นอยู่ ทั้งหลายไม่อยากอยู่ในโลก ในโลกเขาได้เห็น นี่เพราะจิตมันอับเฉาจิตมันขุ่นมัวมากจนกลายเป็นไฟทั้งกองไม่น่าอยู่ เวลามันอับเฉาขนาดนั้นจิตเพราะสิ่งที่อับเฉาสิ่งที่ไม่มีคุณค่า มันครอบจิตซะจน มองหาสาระสำคัญของจิตไม่มีเลย จึงคิดอยากจะตายไปเห็นว่าจะดีตายไปแล้วมันก็ไม่ดี มันจะดีมาจากไหนปัจจุบันมันยังไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าจะดีด้วยความตายโลกนี้ก็เคยตายกันมานานทำไมไม่เห็นดี มันไม่ดีนั่นเองถึงไม่อยากตาย ถ้ามันดีแล้วตายหรือไม่ตายมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันดีอยู่แล้ว ขณะที่สิ่งที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยมาครอบงำจิตนั้นจิตมัน ไร้สาระ ไปหมด แต่เมื่อได้ชำระสะสางออกโดยลำดับลำดับ ก็ค่อยส่องแสงสว่างออกมา ให้ เห็นประจักษ์ภายในจิตใจคือความสงบ เย็นใจจิตใจก็ผ่องใส สบายยิ้มแย้มแจ่มใส นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่หรือทำหน้าที่การงานอะไรอยู่ก็มีความรื่นเริงบันเทิงด้วยความสุขที่ปรากฏอยู่กับจิตใจของตนเอง คนเราเมื่อจิตใจมีความสงบเย็นใจแล้วอยู่ที่ไหนมันก็พออยู่ทั้งนั้นเนี่ย มันสำคัญอยู่ที่ใจ ถ้าหากใจไม่ดีอยู่ไหนมันก็ไม่ดีที่นี่ว่าจะดีที่นั่นว่าจะดีหลอกเจ้าของไปเรื่อยๆ ที่โน้นว่าจะดีชาตินี้ไม่ดีว่าชาติหน้าจะดี เป็นอยู่ไม่ดีว่าตายไปเห็นจะดีมันหลอกไปเรื่อยๆ ผู้ที่ร้อนๆอยู่นี่แหละมันหลอก ผู้ที่กลุ่มรุมถูกกลุ่มรุมอยู่ด้วยความรุ่มร้อนทั้งหลายเนี่ยมันหลอกเรา นั่นจะดีอันนี้จะดีมันไม่ได้ดีไปอยู่ที่ไหนก็เท่าเดิมนั่นแหละ เพราะตัวนี้ไม่ดี จึงต้องแก้ เพื่อให้ดี แก้โดยความเพียรของเรา ให้พยายามพิจารณากำจัดด้วยความเพียร ทำสมาธิก็ให้มีความสงบได้บังคับบัญชาจิต ในขณะที่ทำสมาธิภาวนา คือขณะที่บังคับจิต ฝึกทรมานจิตไม่ใช่เป็นขณะที่จะปล่อยไปตามอำเภอใจของจิต ท่านจึงเรียกว่าความเพียร เพียรเพื่อละ เพียรเพื่อแก้ไขสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อใจ จนใจได้รับความสงบขึ้นมาใจได้รับความสงบนั้นเพราะความเพียรไม่ใช่เพราะความปล่อยไปตามใจ เราควรจะเห็นผลด้วยเห็นคุณค่าของความเพียร นี้บ้างแล้ว เพราะเรามีความสงบใจลงได้ด้วยความเพียรนี่ แล้วสงบลงไปได้เรื่อยๆเพราะความเพียรเพราะความเพียรเรื่อยๆเนี่ย คุณค่าของความเพียรก็ควรจะเด่นขึ้นเด่นขึ้นตามคุณค่าของจิตที่จะเป็นผลออกมาจากความเพียร อ้าวพิจารณาทางด้านปัญญาก็กำหนดพิจารณาไปให้เห็นชัดเจน แต่ตรองดูสิ่งทั้งหลายให้เห็นตามความสัตย์ความจริงของมันที่มีอยู่ใน โลกทั้งหลายนี้ โลกทั้งหมดกว้างแสนกว้างอันว่างนั้น แต่สิ่งที่มันคับแคบที่สุดก็คือหัวใจที่ตีบตันไปด้วยกิเลส มันคับแคบ นั่งอยู่นอนอยู่ก็ไม่สบายอยู่ที่ไหนมันก็ไม่สบายคือมันแคบมันทับตัวเอง เนี่ยแก้ตรง ธรรมชาติที่มันแคบๆนี้ออกให้จิตใจได้รับ ความกว้างขวางเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาภายในตัว จิตใจก็โล่งเย็นสบายอ้าวที่นี่เราจะพิจารณาถึงเรื่องทุกข์ มันก็มีกำลังจะพิจารณาพอใจพิจารณา เพราะทุกข์เป็นหินรับสติรับปัญญาให้มีความ ให้คมกล้าขึ้นเป็นลำดับ ตัดฟาดฟันกิเลสอาสวะออก ด้วยสมาธิ ประการหนึ่งด้วยปัญญานี่ถอดถอนกิเลสมันถอดถอนด้วยปัญญา จับกิเลสมามัดไว้ด้วยสมาธิ คือจิตสงบลง สมาธิก็รวมตัวเข้ามาสู่จิตดวงเดียว ไม่ซ่านออกไปในที่ต่างๆจนถึงจับตัวไม่ได้ ปัญญาคลี่คลายออกมาดูให้เห็นชัดเจนว่าจิตนี้มีความติดข้องพัวพันกับสิ่งใด รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส หรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแยกแยะดูให้เห็นละเอียดถี่ถ้วน ตาม หลักความจริงของมันที่มีอยู่ ใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญเล่าพิจารณาแล้วพิจารณาเล่า เป็นสิ่งที่ท่องเที่ยวของสติปัญญา เป็นสิ่งที่เป็นหินลับปัญญาพิจารณาเท่าไรก็ยิ่งแตกฉานออกไปโดยลำดับ เข้าใจตามเป็นความเป็นจริงแล้วค่อยปล่อยวางลงไปเรื่อยๆการปล่อยวางก็คือการปล่อยวางภาระที่กดถ่วงอยู่ภายในจิตใจของเราด้วยอำนาจแห่งอุปาทานนั่นแหละ จิต คิดเรื่องอะไรบ้าง เกิดผลเกิดประโยชน์อะไร คิดขึ้นไปในขณะก็ดับไปในขณะคิดดีก็ดับคิดชั่วก็ดับ คิดอะไรขึ้นมาก็ดับเท่านั้นท่านเรียกว่าสังขาร ความปรุงขึ้นความเกิดขึ้นอย่างสังขารคือความปรุงกับความดับไปมันเป็นของ คู่กันเกิดกับ ดับพร้อมอยู่ในเวลานั้นแล้วเราจะถือว่าเป็นตัวเป็นตนที่ไหนได้ กับความเกิดดับดับนั้นเนี่ย พิจารณา ทุกขเวทนาเป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่แล้ว ใครๆก็กลัวคำว่าทุกข์เราจะมาถือว่าเป็นเราเป็นของเราได้อย่างไรทุกข์ ทั้งกองเรายังมาถือเป็นเราเหรือ ถือเป็นเราก็ถือเอาไฟมาเผาจิตใจของเรา ทุกข์ให้ทราบมันเป็นทุกข์ ผู้ที่ทราบว่าเป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์นั่นคือใจใจเป็นผู้รู้เรื่องทุกข์ทั้งหลาย ทุกข์เกิดขึ้นใจก็รู้ ทุกข์ตั้งอยู่ใจก็รู้ทุกข์ดับไปใจก็รู้รู้ด้วยปัญญา รู้อยู่ธรรมชาติอย่างหนึ่งรู้ด้วยปัญญาเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนว่าทุกข์เป็นทุกข์เราเป็นเราคือรู้เป็นรู้ทุกข์เป็นทุกข์นี่ประการหนึ่ง นี่จะว่าไง สัญญาจำได้เท่าไรมันก็ลืมไปหมดถ้าต้องการจะจำก็มาตั้งใจจำกันใหม่จำไปพร้อมดับไปพร้อมขณะเดียวขณะเดียวเช่นเดียวกันเนี่ย นี่เหลือเป็นตนความจำได้หมายรู้แล้วดับไปดับไปเกิดดับเกิดดับอยู่เช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆนั้นหรือเป็นเรา เป็นของเราถ้าว่านั้นเป็นเราเป็นของเราเราก็ดิ้นอยู่ตลอดเวลาที่เพราะทุกข์ เพราะสัญญาจำได้แล้วดับไปจำได้แล้วดับไปเนี่ย ความทุกข์ก็เกิดดับดับเรา ถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราเราก็ต้องพอให้เกิดเกิดดับดับให้รับความเดือดร้อนวายไม่หยุดไม่ถอย นั้นจึงต้องพิจารณาให้เห็นสภาพที่เกิดที่ดับ มีอยู่รอบใจของเราอยู่รอบตัวรอบตัวคือรอบขันธ์ หรือว่ารอบใจ วิญญาณ เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เห็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่วันเกิดนู่น เราได้สาระอะไรจากมัน พอรับทราบพับในทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย มันก็ดับไปพร้อมๆพร้อมๆพร้อมๆเนี่ย เอาอะไรมาเป็นสาระไม่เห็นมีอะไรเป็นสาระ รูปนั้นหรือเป็นตนเสียงหรือเป็นตนกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนั้นหรือเป็นตน หรืออะไรวิญญาณความรับทราบสิ่งเหล่านั้นที่มาสัมผัสนั้นหรือเป็นตน มันรับทราบพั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 บแล้วดับไปพร้อมพร้อมพร้อมนั่นหรือเป็นตน เป็นตนอะไร ความเกิดกับดับพร้อมจะถือเป็นตน เราจะเอาความนอนใจกับมันได้ยังไงมันเกิดแล้วมันดับมันเกิดแล้วมันดับเรายังถือความเกิดความดับนั้นมาเป็นตน เราก็ยุ่งไปวันยั่งค่ำนะสิเพราะสิ่งทั้งหลายมันมีเกิดมีดับทั้งนั้นไม่ว่ารูปของเราไม่ว่าเวทนาสุขทุกข์เฉยๆไม่ว่าสัญญาสังขารวิญญาณมันมีเกิดมีดับของมันเป็นประจำอยู่ทุกอย่าง ทุกอาการแล้วเราจะไปคว้าว่านั้นเป็นเรานี่เป็นของเราอยู่ได้ยังไง ทั้งๆที่มันเกิดมันดับก็ทราบอย่างประจักษ์ จึงต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นชัดตามเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงของมันผู้รู้ไม่ดับ ใจแท้ๆผู้รู้ ผู้นี้ไม่ดับอะไรเกิดก็รู้อะไรดับก็รู้ผู้ที่รู้นี้ไม่ดับดับแต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นดับไปของเขาเช่นรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่เป็นสภาวะธรรม ท่านเรียกว่าเป็นไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาจะมาถือเป็นเราเป็นของเราได้อย่างไร ถ้าพิจารณาให้ถึงเหตุถึงผลด้วยสติปัญญาแล้วมันก็อายจะไปยึดถือ แต่เวลามัน กิเลสมันหนามันไม่ได้เคยพิจารณาแล้วมันไม่ทราบว่าอายไม่อายมันด้านของมัน จะวางไง นี่แล้วพิจารณาให้เห็นตามความจริง แล้วมันปล่อยของมันเอง ปล่อยออกหมด ถึงเวลาจะเป็นจะตายให้เอาอันนี้แหละ เป็นสนามรบนะ เฉพาะอย่างยิ่งทุกเวทนานั่นแหละจะออกหน้าออกตาที่สุด ในขณะจะแตกจะดับเอาทุกขเวทนานั่นแหละ กับจิตนี่นะ เป็นสนามรบพิจารณากันให้เห็นตามความจริงของมันจะทุกข์มากขนาดไหน มันไม่เลยตายทุกนี้ถึงแค่ตายธาตุขันธ์นี้ถึงแค่ตาย จิตใจไม่ถึงแค่ตายเลยตายนั่น เพราะจิตไม่เคยตายมันเหนือสิ่งเหล่านี้ ความทุกข์ก็ทุกข์ถึงแค่ตายเท่านั้นไม่เลยจากนั้นเวทนาตัวไหนจะปรากฏขึ้นมาก็ถึงแค่มันดับของมันเท่านั้นมันจะทุกข์มากทุกข์น้อยจิตรับทราบอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีสติแล้วจะทราบทุกระยะระยะของทุกเวทนาที่เกิด ผู้รู้มันไม่ได้ดับเราจะไปวิตกวิจารอะไรกับเวทนาซึ่งไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นสภาพที่เกิดขึ้นอาศัย จิตเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่จิตอาศัยธาตุขันธ์เกิดขึ้น อาศัยกายเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่กายมันเป็นเวทนาของมันเช่นทุกขเวทนาเป็นต้นนี่ มันเป็นคนละชิ้นละอันคนละอย่างอยู่เช่นนั้นนี่คือความจริงล้วนๆเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ปีนเกลียวกับความจริงนี้แล้วเราก็สนุกพิจารณา ทุกขเวทนาทั้งหลายแต่พออย่างยิ่งในวาระสุดท้ายเอากันให้เต็มเหนียวทีเดียว อะไรจะดับก่อนดับหลังให้มันรู้เพราะผู้รู้นี่จะรู้ตลอดสาย จนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างดับไปหมด ผู้รู้นี่ก็ยังไม่ดับ นี่แหละการพิจารณา ถ้าเราได้เห็นเหตุเห็นผลกันเสียครั้งหนึ่งเท่านั้น ความอาจหาญในเรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นทันที ถึงคราวจำเป็นนางอย่างนี้มันจะเตรียมท่ากันเลย เตรียมท่าอะไรเตรียมท่าเป็นนักรบ เข้าสู่สงครามระหว่างขันธ์กับจิต พิจารณาด้วยปัญญาเอาสติปัญญาเป็นเครื่องมือ ฟาดฟันหันแหลกลงให้ถึงความจริงแหลกลงไปไม่ไปถึงไหนถึงความจริงนะ ฟาดฟันลงไปก็คือฟาดฟันให้ลงให้ถึงความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเป็นความจริงแล้วราบไปหมด สงบไปหมดไม่มีอะไรจะมาก่อกวนจิตใจอันใดที่ยังมาก่อกวนจิตใจอยู่ได้อันนั้นเรียกว่าจิตยังไม่พิจารณาให้ถึงความจริงเต็มที่ได้ ถ้าได้ถึงความจริงเต็มที่ทุกสัตว์ทุกส่วนแล้วไม่มีอะไรที่จะมา แหย่มาแทงมายุมากวนจิตใจได้ เป็นสภาพที่จริงทั่วกันไปหมดนั่นท่านเรียกว่าราบลงด้วยความจริงเพราะอำนาจแห่งปัญญาพิจารณา เห็นชัด นี่แหละ พระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลาย หรือท่านผู้สิ้นทุกข์ทั้งหลายท่านสิ้นที่ตรงนี้แหละ ตรงที่ทุกข์มี ทุกข์มีที่ไหนมีอยู่ที่กาย ที่ขันธ์อันนี้ที่จิตอันนี้ แยกแยะกันก็แยกแยะที่นี่รู้ก็รู้กันที่ตรงที่เราเคยหลงนี่แหละ ไม่รู้ที่ไหนผู้ที่จะทำให้รู้ก็คือปัญญาเครื่องมือบุกเบิกหาความจริงไม่มีอะไรที่จะเทียมเท่า สติปัญญาได้นี่เป็นเครื่องมือที่บุกเบิกให้ถึงความจริงที่สุดแห่งธรรมทั้งหลาย และเป็นเครื่องสำรอกปอกกิเลสออกจากจิตใจได้อย่างสิ้นเชิงก็ไม่มีอะไรจะเสมอเหมือนสติกับปัญญา จึงเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในการแก้กิเลสอาสวะ เราจงนำสติปัญญานี้ไปใช้ในเวลาจำเป็นคือเฉพาะอย่างยิ่งเวลาจวนตัวนั่นแหละ ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ญาติมิตรสารหิตใกล้ไกลพ่อแม่พี่ น้องสามีภรรยาลูกเล็กเด็กแดงไปทั้งหมด ไม่สามารถได้ทั้งนั้นเป็นหน้าที่ของเราโดยเฉพาะท่านเรียกว่าอัตตาหิตโนนาโถเอาให้เต็มภูมิ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเราจะทำยังไงจึงจะเป็นที่พึ่งของเราได้จะไม่กลายเป็นข้าศึกต่อเราเอง ถ้าเป็นเรื่องความลุ่มหลงความอ่อนแอความไม่มีสติปัญญาที่จะนำมาใช้ก็คือเป็นข้าศึกต่อตนเอง ถ้าเรามีสติปัญญามีศรัทธาความเพียรมีความแกล้วกล้าสามารถตามหลักธรรมที่เราทรงสอนไว้พิจารณา ลงไปให้ถึงเหตุถึงผลถึงความสัตย์ความจริงแห่งสภาวธรรมทั้งหลายแล้ว นั่นแหละชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งของตนโดยแท้ นี่เอาให้ได้ที่พึ่งไม่มีที่ไหนล่ะ พุทธังสรณังคัจฉามิกระเทือนอยู่ภายในจิตใจไม่อยู่ที่ไหน ธัมมังสรณังคัจฉามิกระเทือนที่จิตใจสังฆังสรณังคัจฉามิกระเทือนอยู่ที่ใจดวงเดียวนี้ทั้งนั้นรวมเป็นภาชนะรวมทั้งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ รวมในจิตดวงเดียวนี้จึงว่าจิตเป็นภาชนะที่เหมาะสมอย่างยิ่ง กับธรรมทั้งหลาย เอาให้เห็น แล้วเฉพาะอย่างยิ่งจิตทั้งดวงนี่แหละคือธรรมทั้งดวง ขอให้ชำระจิตนี้ ยิ่งหลุดพ้นไปด้วยแล้วก็ยิ่ง พุทโธธัมโมสังโฆไม่ทราบจะไปถามท่านที่ไหน ไม่ถามไม่สงสัย มองดูธรรมชาติแห่ง ความรู้ของตัวเอง ที่แสดงความสมบูรณ์อยู่เต็มที่แล้วก็ฉันใดก็ฉันนั้นพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ลงเป็นเอกธรรมอันเดียวนี้ เป็นธรรมแท่งเดียว เหมือนกัน นี่ผลแห่งการปฏิบัติ กำจัด กิเลสอาสวะของตัวเองตั้งแต่เริ่มแรก ที่ไม่มีคุณค่ามีราคานี้แต่ ขี้เต็มหัวใจคือขี้โลภขี้โกรธขี้หลงชำระขี้นี้ออก โดยลำดับลำดับ เมื่อหมดของสกปรกนี้แล้วก็เป็นธรรมขึ้นมา เป็นธรรมขึ้นมาแล้ว แสนสบาย อยู่ไหนก็สบาย ธรรมนิพพานังปรมังสุญญังอะไรศูนย์มันก็รู้เอง อะไรยังอยู่ก็รู้นะ ใครจะไปรู้ยิ่งยิ่งกว่าผู้สิ้นกิเลสแล้ว เขาคำว่านิพพานังปรมังสุญญังนี้ท่านพูด ออกมาจากความที่ผู้สิ้นกิเลสแล้วผู้เห็นนิพพานแล้ว พูดออกมาคือพระพุทธเจ้า พวกเราไม่เห็นว่าเท่าไรมันก็อย่างนั้น แล้วพิจารณาให้มันเห็นความจริงกับเรานี้คำว่านิพพานังปรมังสุญญังจะไม่มีปัญหาเลยเลย ประจักษ์อยู่กับใจแล้วว่าอันใดศูนย์อันใดยัง นิพพานังปรมังสุขขังดังสิ คำว่าปรมังสุขขังเป็นความสุขอย่างยิ่งนั้นไม่ใช่สุขเวทนา เป็นสุขที่เกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์ของใจล้วนๆจึงไม่มีการที่คำที่ว่าเกิดที่ว่าดับ เหมือนทุกเวทนาทั้งหลายมีทุกขเวทนาเป็นต้น อันนี้ไม่ใช่ไตรลักษณ์ ปรมังสุขขังที่ประจำจิตบริสุทธิ์นี้ไม่ใช่สุขที่เป็นไตรลักษณ์ ไม่ใช่สุขที่เป็นทุกขังจานัตตาจึงไม่มีความแปรสภาพ คงเส้นคงวาท่านว่านิพพานเที่ยงอะไรเที่ยง จิตที่บริสุทธิ์ที่เท่านั้นเที่ยง เอาให้เห็นเอาให้รู้ มีอยู่กับทุกคน การแสดงธรรมเห็นสมควรขอยุติเพียงเท่านี้